สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับบ่าวสันคือเก่าครับผม ครับเมนูบ่าวสันในมื้อนี้ได้มีโอกาส ไปหายายเพิ่นให้กับข้าวมาเฮ็ดแลงครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้องมี มีปลาจะปิ้งครับปลานิลตัวหนึงครับ ในไก่ครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเเลงกันพี่น้องเนาะ นี่ครับกำลังนึ่งข้าวครับร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวบ่าวสันจะเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง ได้ที่แล้วครับไฟ อ่าพอดีอย่างเนาะพี่น้องเนาะพอดีละไฟพอดีพองามเลยครับนี่ อืมครับ บ่าวสันสิได้ขออนุญาตวางกล่องนะพี่น้องเด้อครับเบิ่งครับพี่น้องต่อกันครับไป พี่น้องอุ้ยไฟห่อนอะไรพี่น้องเอ้ย จวดจวดเลยพี่น้อง แต่ว่างก็จวดจวดแล้ว โอ้ยไฟแห้งผลพระเจ้าพี่น้องเอ้ย ไหมซะเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่ง อย่างข้างในก่อนครับเนาะอย่างตับไก่เบิ่งก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไฟแห้งไร โอ้ยไฟก็แห้งมาจากดอกพี่น้องเลย อ่า อ่ะพี่น้อง ที่ละ เคลียร์จังน้อยก่อนนะพี่น้องเด้อ คนจังน้อยก่อน บางคนมันจะเป็นกาบนะพี่น้อง กินยากครับเหนียวติดมือ อ่ะ พอดีพี่น้องเนาะ ตอนนี้เอาสายที่ข้าว อ่า สุกเลยพี่น้อง ปิ้งปลาครับปิ้งตับไก่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้หอมเลยพี่น้องเอ้ยหอมฟุ้งเลย แต่แซ่บคักนะ อ่ะ สวัสดีครับผม แล้วนะครับผมกับข้าวแลงของบ่าวสัน กะมี นี่พี่น้องย่างที่เบิ่งกันละที่ให้เบิ่งครับนี่ อ่ะพี่น้องเนาะปิ้งปลา อ่าปิ้งนี่ปิ้งตับไก่พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยตำหุ่งก็มี พี่น้อง บ่าวสันตำเองครับ ตำเอง คือแซ่บพี่น้องหอมๆผักกาดมีหลาย มื้อนี้ผักหลายพี่น้อง เต็มถาดมื้อนี้ พร้อมชุดครับพี่น้องมื้อนี้ เอาต้องไว้ครับพี่น้องเนาะกินเนาะพี่น้องเนาะเอามากินกันพี่น้องมามาแซ่บแซ่บแซ่บ นี่ของเขาพี่น้อง นี่หนึ่งนี่ไม่ห่อนพี่น้อง ฮะ อ่ะกินพี่น้องกินกันกับใส่ครับ พี่น้องโอ้ ทำเย็นพี่น้องเนาะ พี่น้องเลย เราพี่น้อง ตัวผู้ ขาดบ่ได้ อืมเนาะ อืม อืมผักชี ผักชีงามๆพี่น้องเลยเนี่ย อ่า อืม ทำไงพี่น้อง อีกแล้วพี่น้องเลย แข่งเตาอีกแล้ว <laughs> ตายเลย โอ้ย กินยำได้แข่งเตานั่นพี่น้องเลย ตลอดเลย เอาต่อพี่น้อง พี่น้องตำใส่ตัวเอาปุ่นพี่น้องเลย เผ็ดโอ้เผ็ดจุดใจไรเอา พี่น้อง ตามพี่น้อง อืม อืมปลาเนี่ย อืม ปิ้งปลาพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนะ บอกเรื่องปิ้งปลาบ่าวสันมักกินแต่หนังเหมือนพี่น้องเฮ้ยแซ่บ มันดีเนื้อบ่มักมันได้หรอก หนังมัน มันพี่น้อง บ่าวสันมักมันหนังมันเนี่ย อืมแซ่บพี่น้อง ผักชีงามๆพี่น้อง อืม นะ อืม อู้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด เผ็ดคักนี่มาโอ้ถึงได้ถึงได้พี่น้องเลย ช่วงคักมันนี่มาพี่น้อง คำยังพี่น้องเนาะ น้องปลาพี่น้อง ไปมากนะ วันนี้ เมื่อยุดพี่น้องได้ไปถึงต้นใหญ่ ได้เลยปลามา กับตับมาปิ้งกินแรงครับ เอาท่านบริไปใส่ บริไปตลาดนี่คือพี่น้อง อย่างโควิด คือเก่าพี่น้อง <laughs> กินอยู่กับบ้านคือเก่าพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านนี่ละ กินกับลูกชายสองคน คือเก่า ตัวผู้พี่น้อง นี่มือหนาวว่าสันเดช เมนูไง คิดว่า มันจะ ลาบพี่น้อง ลาบเนื้อพี่น้องเนาะ เอาก่อยซะก่อนพี่น้องเอาก่อยดีกว่า ครับติดตามมึงภาษาหนึ่งพี่น้องเด้อ ลองก่อยเนื้อมึงแซ่บเนาะพี่น้องกันเนาะ อืมอากาศข้างล่างเดี๋ยว ยากบ่ เผ็ดพี่น้องเผ็ด โอ้เมนูเผ็ดสุดสาขนาดพี่น้องเลยถึงครับพี่น้อง ตวง มักหนังพี่น้องอุ้ยหนังปลานี่มักหลาย หนังปลา กับตามันพี่น้อง ตามันแห้งมักพี่น้องเอ้ยปลาปลานี่ เอาสันมักนะ กินปลามันเอ้ยต้อง เน้นตาก่อนกับหนังพี่น้องเอ้ย จีก็แซ่บแซ่บพี่น้อง งามหลายพี่ผักจีก็หลาย อืมเนี่ย มือใช่พี่น้อง โอ้ หอมลืมพี่น้องลืมกินหอม แซ่บพี่น้องกินตำหง อืม กินหอมไม่หลายพี่น้อง ยาตัว แก้ไขแก้หวัด เนาะพี่น้อง ทำถ่ายพี่น้องเนาะอิ่มมาตอนอิ่มอิ่มละ ทำถ่ายพี่น้อง ข้างหลายพี่น้อง กินบัวกัน กินบัวเดียวดอก นี่เก่าครับพี่น้อง อ่ะพอต้องเพียงเนาะ ซ้ำนี่พี่น้องอิ่มละว่าสันอิ่มละ อู้แซ่บหลายมื้อนี้ ยังเหลือพี่น้องยังหลาย อ่ะ คือเก่าพี่น้องแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวสันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้บ่าวสันเอ่อ ให้หาคลิปใหม่ๆต่อๆไปมาให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้องเนาะ